สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานจากทางด้าน Rand Corporation สถาบันวิจัยที่รับหน้าที่พัฒนาคิดค้นยุทธศาสตร์ต่างๆให้กับทางด้านกระทรวงกลาโหมของสหรัฐได้มีการออกมาเปิดเผยเนี่ยนะครับถึงกรณีที่ตอนนี้ชาติพันธมิตรของสหรัฐในแปซิฟิกเนี่ยครับไม่มีชาติไหนที่มีความตั้งใจอยากจะให้สหรัฐอเมริกานั้นนำเอาขีปนาวุธพิสัยปานกลางเข้ามาติดตั้งนะครับโดยรายงานฉบับนี้ยังมีการชี้แนะให้สหรัฐนั้นเนี่ยควรหันไปส่งเสริมญี่ปุ่นในการพัฒนาคลังแสงขีปนาวุธของตนเองเพื่อป้องกันภัยคุกคามจากกองเรือ ของจีนครับ ตามที่รายงานของ Rand Corporation นั้นเนี่ยครับก็เลยทำให้มีในส่วนของทางด้านเจฟฟรีย์ วีฮอนุงนักวิเคราะห์ของ Rand Corporation ชี้ว่ามันดูจะไม่ง่ายเหมือนกับที่พูดนะครับการเปิดบ้านต้อนรับระบบอาวุธลักษณะนี้มีความเป็นไปได้ต่ำมากตราบใดก็ตามที่สภาพแวดล้อมทางการเมืองและก็ความมั่นคงของภูมิภาคยังอยู่อย่างปัจจุบันพร้อมกับชี้เฉพาะเจาะจงมาที่ประเทศไทยนะครับว่า รวมถึงออสเตรเลียเกาหลีใต้ฟิลิปปินส์และก็ญี่ปุ่นนะครับ โดยทางด้านเจฟฟรีย์ วีฮอนุงนั้นก็บอกว่าตราบใดที่ไทยมีรัฐบาลที่ได้รับการสนับสนุนโดยตรงจากทหารที่แสดงออกถึงแนวโน้มเสาะหาความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนมากยิ่งขึ้นสหรัฐจะไม่ต้องการประจำการขีปนาวุธที่นั่นและดูเหมือนว่าไทยก็ไม่ให้การต้อนรับหากว่าสหรัฐนั้นร้องขอในเรื่องดังกล่าว ทางด้าน เจฟฟรีย์ วีฮอนุงยังบอกนะครับว่าฟิลิปปินส์ก็เช่นเดียวกันดูเหมือนจะไม่ต้อนรับขีปนาวุธจากสหรัฐแม้ว่าประชาชนชาวฟิลิปปินส์และบุคคลทรงอิทธิพลทางการเมืองและนักธุรกิจทั่วไปแล้วให้การสนับสนุนสหรัฐก็ตามแต่ทางด้านประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตอร์เต้ดำเนินนโยบายต่างๆที่ก่อผลกระทบทางลบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองฝ่ายอย่างต่อเนื่อง ในรายงานยังระบุนะครับว่ารัฐบาลของเกาหลีใต้ก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนเช่นเดียวกันและมีความอ่อนไหวต่อแรงกดดันของจีนด้วยเหตุนี้จึงมีความเป็นไปได้สูงว่า เกาหลีใต้จะไม่ยินยอมเป็นที่ตั้งขีปนาวุธของสหรัฐท่ามกลางความสัมพันธ์ที่เรียกว่าไม่ค่อยจะดีนักระหว่างทางด้านสหรัฐกับเกาหลีใต้ ในขณะที่ออสเตรเลียดูเหมือนจะเป็นตัวเต็งที่เหมาะสมที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังมีข้อตกลงเรือดำน้ำออคูสและโครงการพัฒนาอื่นๆที่เป็นที่รู้กันว่าทางด้านออสเตรเลียมีประวัติแห่งความไม่เต็มใจสำหรับการมีฐานทัพถาวรของต่างชาติในประเทศแห่งนี้ออสเตรเลียยังอยู่ไกลจากจีนเกินกว่าที่ระบบขีปนาวุธพิสัยกลางจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักวิเคราะห์ท่านนี้ยังบอกว่ากระทั่งญี่ปุ่นนั้นก็มีความตั้งใจยกระดับแสนยานุภาพด้านการป้องกันตนเองยามต้องเผชิญหน้ากับจีนก็ยังลังเลในการตอบรับที่จะให้สหรัฐนั้นนำเอาขีปนาวุธพิสัยกลางไปติดตั้งนะครับ รวมถึงการเพิ่มประจำการทหารสหรัฐในประเทศหรือว่าติดตั้งอาวุธที่โดยธรรมชาติแล้วมีไว้สำหรับโจมตีซึ่งเกาหลีใต้ก็น่าซึ่งญี่ปุ่นนั้นก็น่าจะปฏิเสธเช่นเดียวกัน ก็บอกนะครับว่ายุทธศาสตร์ใดๆของสหรัฐที่พึ่งพิงการประจำการเรื่องของขีปนาวุธพิสัยกลางในประเทศพันธมิตรจะต้องเผชิญกับความล้มเหลวสืบเนื่องจากที่ไม่สามารถหาพันธมิตรที่มีความตั้งใจในการที่จะอ้าแขนรับขีปนาวุธเหล่านี้ได้ด้วยเหตุนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าสหรัฐควรหันไปช่วยญี่ปุ่นในความพยายามพัฒนาและประจำการคลังแสงขีปนาวุธยิงจากภาคพื้นขีปนาวุธศักยภาพต่อต้านเรือซึ่งท้ายที่สุดแล้วทำให้ญี่ปุ่นนั้นมีความตั้งใจประจำการขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือที่มีพิสัยทำการไกลกว่าแม้ว่าขีปนาวุธเหล่านี้ยังคงไม่มีศักยภาพโจมตีลึกเข้าไปในจีนแผ่นดินใหญ่แต่หากว่าพวกมันถูกประจำการอยู่บนหมู่เกาะต่างๆทางตะวันตกเฉียงใต้ของญี่ปุ่นหรือแม้แต่ในภูมิภาคคิวชูพวกมันก็จะสามารถคุ้มครองการเดินเรือในช่องแคบไต้หวันและทะเลตะวันออกบางส่วนของชายฝั่งตะวันออกในส่วนของจีนได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าหลายชาตินั้นเนี่ยในอาเซียนรวมถึงในส่วนของอินโดแปซิฟิกนั้นปฏิเสธในการที่จะให้สหรัฐติดตั้งขีปนาวุธพิสัยกลางเพื่อที่จะจัดการกับจีนครับ